การหาเงินมาใช้หนี้ให้กับชาวนานะคะที่นำข้าวเข้าโครงการรับจำนำข้าวเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะคะได้เห็นความวุ่นวายเมื่อมีข่าวออกมาว่าธนาคารออมสินให้กู้ระหว่างธนาคารกับธกส.ปรากฏว่า 3 วันที่ผ่านมามีผู้คนแห่ไปถอนเงินไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทปัญหาที่ยังต้องขบคิดนะคะก็คือรัฐบาลจะสื่อสารกับสถาบันการเงินหรือว่าสถาบันการเงินจะยอมเสี่ยงให้กู้อีกหรือไม่เพื่อที่จะนำเงินมาช่วยเหลือชาวนาในครั้งนี้ทางออกควรจะอยู่ตรงไหนคืนนี้ตอบโจทย์คุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์คุยเรื่องนี้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะหลังจากตอบโจทย์ดิฉันกลับมานะคะความเป็นดาวรุ่งในการผลิตอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำหรับอาเซียนปรากฏว่าตอนนี้แชมป์น่าจะไปอยู่ที่เวียดนามค่ะสักครู่ค่ะติดตามตอบโจทย์กันก่อนค่ะ
จนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่สามารถหาเงินจำนวนราวๆ 1.3 แสนล้านบาทเพื่อที่จะมาจ่ายให้กับชาวนาที่เอาข้าวมาจำนำกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับ ถึงแม้ว่าชาวนาจะรวมตัวกันมาเรียกร้องมากดดันกำลังเคลื่อนเข้ามาจากต่างจังหวัดในกรุงเทพในขณะนี้ก็จำนวนหลักพันนะครับมีความพยายามของรัฐบาลอยู่ครับในการที่จะหาแหล่งกู้เงินต่างๆแต่ก็ติดขัดเนื่องจากสถานะของรัฐบาลในสถานะรักษาการก็ไม่สามารถทำได้สะดวกนะสถาบันการเงินต่างๆที่มีความพยายามจะเอาเงินมาเข้าสู่โครงการนี้ก็มีอุปสรรคไปหมดนะครับธนาคารออมสินจะให้ธกส.กู้ก็ทำหนังสือขอเอาเงินที่ให้กู้ไปเนี่ยกลับเข้ามาแล้วเพราะว่าถูกลูกค้าระดมถอนเงินเป็นหมื่นๆล้านเลยทีเดียว คำถามเดียวณขณะนี้ก็คือว่า ชาวนาจะเอาเงินจากไหนในเมื่อข้าวของพวกเขานั้นก็เข้าไปสู่โครงการรับจำนำข้าวทั้งหมดแล้วความเดือดร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นภัยแล้งปีนี้ที่จะมาอย่างรุนแรงนั้นชาวนาของเราจะอยู่กันอย่างไรนี่เป็นความพยายามอีกครั้งหนึ่งที่เราจะพยายามหาทางออกทั้งเฉพาะหน้าและก็ทั้งระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเรื่องของชาวนาวันนี้ผมอยู่กับคุณนิพนธ์วงศ์ตระหง่านครับอดีตผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า อดีตผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรนะครับแล้วก็คุณปราโมทวานิชานนท์อดีตกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติทั้งสองท่านก็อยู่ในแวดวงของข้าวแล้วก็พูดคุยกันหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีคำตอบสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณก่อเขตครับ
คุณนิพนธ์ครับเริ่มกันก่อนเลยว่าตกลงเนี่ยนะครับรัฐบาลไม่มีสตางค์ หรือว่าสตางค์นั้นพอมีถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในส่วนของรัฐบาลแต่มันติดด้วยปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะเอาสตางค์นั้นเข้ามาอยู่ที่โครงการรับจำนำข้าวได้
คือจริงๆแล้วเงินในประเทศไทยเรามีสภาพคล่อง
ครับ
นะฮะ แต่เพียงว่า รัฐบาลเนี่ยมีติดขัดข้อปัญหาข้อกฎหมายที่ไม่สามารถดึงเงินเหล่านั้นมาใช้ได้
ครับ ฮะ
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง ข้อขัดข้องทางกฎหมายแต่ว่าประเด็นสำคัญอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าก็ต้องขายของ
ครับ ครับ
นะครับขายข้าว
ฮะ
ซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะทำนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าภาวะตลาดมันไม่เอื้ออำนวย
ครับ อืม
นะครับให้ขายได้มากๆนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยิ่งมาตอนนี้บอกว่าจะขายเดือนละ1 ล้านตันเนี่ยราคายิ่งลงใหญ่
ครับ
ไอ้พ่อค้าที่ผมเป็นพ่อค้าจะมาซื้อข้าวรัฐบาล
ฮะ
ผมก็ต้องระวังละซื้อไปวันนี้
ครับ ครับ
อีกเดือนหน้าราคาลงผมก็ขาดทุน
ครับ
มันก็จะทำให้ยิ่งมามีเงินมาหมุนช่วยชาวนาได้ยากขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวิธีที่สามที่ น่าจะต้องทำกันโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ว่าจะช่วยชาวนาอย่างไรที่จะถูกยึดมอเตอร์ไซค์ถูกยึดรถไถนาเดินตามตรงนี้
ครับ ครับ
เยอะแยะแล้วก็ ค่ารถไถก็ไม่มี
ฮะ
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ารายละเอียดเหล่านี้ต้องมานั่งประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราจะช่วยเขาอย่างไร
ครับ อืม
นะครับรวมทั้งในเรื่องการคืนข้าวของชาวนาที่มีการเรียกร้องนะครับ
ครับ อืม
บางคนที่ไม่อยู่ในวงการนี้ก็อาจจะเฮ้ยคืนข้าวไม่ได้อย่างนี้เขาเปลือกสีเป็นข้าวสารแล้วแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่สามารถทำได้
อืม ครับ อืม
นะเดี๋ยวก็คงจะให้รายละเอียดต่อไป
ครับเดี๋ยวลงในรายละเอียดนะครับคุณปราโมทครับถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างที่คุณนิพนธ์ว่าก็หมายความว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามให้เหตุผลกับคนไทยรวมทั้งชาวนาด้วยว่าที่มันเกิดปัญหาข้อขลุกขลักแบบนี้ก็มันเกิดปัญหาในข้อกฎหมายแล้วก็เกิดจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง หนักไปกว่านั้นอีกก็บอกว่าเป็นของกลุ่มผู้ที่ออกมาคัดค้านต่อต้านรัฐบาลจึงทำให้รัฐบาลไม่สามารถเอาเงินไปจ่ายชาวนาได้คุณปราโมทมีความเห็นยังไงกับสิ่งที่รัฐบาลอธิบายมาครับ
เอาเป็นประเด็นแรกที่ก่อนว่า
ครับ
ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีเงินในการที่จ่ายให้ชาวนาใบประทวน
อืม
เหตุผลก็คือว่าที่จริงๆแล้วเนี่ย ในหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยคุณจำนำตั้งแต่ปี 2555 56 แล้วก็
ครับ
57 ทั้งหมดเนี่ยจำนำ5ฤดู นะปีละ2ฤดูอันนี้เป็นนาปี ประเด็นก็คือว่าหน้าที่ คนก็รู้อยู่แล้วว่าในโครงการนี้คุณซื้อข้าวเข้ามาในโกดังของรัฐบาลอยู่ในมือรัฐบาลเนี่ย มันต้องใช้เงินตลอดเวลาเพราะข้าวมันออกตลอดทั้งปี คำถามคือว่าข้าวในปี 55 เนี่ย ในการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องระบายข้าวออกเพื่อใช้เม็ดเงินเอามาเพื่อหมุนเงินไปสำหรับฤดูข้าวใหม่ แน่นอนมติคำตีเดิมคือว่าอยู่ในวงเงิน500,000 ล้าน ปรากฏว่าการบริหารจัดการในการระบายข้าวมันไม่มีประสิทธิภาพ มันเกิดความไม่โปร่งใสเกิดมีรับลมคมในอะไรต่าง
ครับ
การบริหารงานก็ออกช้าพอออกช้าปั๊บเงินของคุณก็สะดุดพอในปี